Tomorrow.
นะเรือวิ่งปุ๊บแล้วคนปุ๊บ
มีแรงๆให้นั่งไหม
กล้านั่งว่าผมขับประมาณ400อะพี่ เอ้ยพี่นั่งตรงนี้เลยง่ายกว่า
โอ้ นั่งแบบเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
กินแล้ว
มันชิน ผมอยากพี่เบิร์ดขับอ่ะ
เอา
อ้าวห้าวอ่ะ เลยเป็นเปล่า
โอ้หมู
เอ้ย
Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมในรายการ Truck Only Tuning and Dress Up นะครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่เบิร์ดหลัก 5 ผมให้พี่เบิร์ดพามาลงเรือนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากรถลงมาเรือสักนิดนึงไหนๆเราก็มาหลัก 5 แล้วพลาดไม่ได้เลยกับร้านหมูสะเต๊ะ คุณลุง เอาหมูสะเต๊ะ100นี่หมูสะเต๊ะผมบอกเลยที่นี่นะสูตรเด็ดป้าเอา เย็นชา มีแต่ชาเย็นเอา1แก้ว มาที่นี่ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องมา ชิมกับหมูสะเต๊ะหน้าอู่พี่เบิร์ดนะ อร่อยนี่ ใครที่แบบสนใจก็โทรได้เลยหมูสะเต๊ะนะครับ
มีสายรัดเปล่าระวังปลิวตามลมนะ
ร้านใครลุง
รัดตัวนั่งเรือ
ร้านตัว
มีสายรัดไหมระวังนะเรือวิ่งปุ๊บแล้วคนปุ๊บ
โอ้โหแรงขนาดนั้นเลยเหรอที่หลักห้านี่เขาว่าเรือแรงใช่ไหม เรือแรงแล้วเรือเร็ว
ทั้งแรงทั้งเร็วอ่ะ
ยั่ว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 มาที่นี่ต้องกินเอ้าชาเย็นให้ผม1แก้วหมูสะเต๊ะผู้ใหญ่เอี่ยม มาดูสเปคเรือกันที่เราจะลงกันครับ ไปกับผมด้วยไหมเนี่ย
ไปพี่
ไปปะ
ไป
ขับปะ
โหได้หมดอ่ะ
ได้หมดอ่ะเดี๋ยว
พี่กล้านั่งว่าผมขับอ่ะ
พี่ขับไหวหรือเปล่า
โธ่
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้พี่เบิร์ดจาก ขับรถแล้วมาขับเรือเป็นไงเดี๋ยวอันนี้เขาเรียกเรืออะไรพี่เบิร์ด
เรือกระบะครับ
เรือกระบะความยาวมันกี่เมตรนะพี่
ทำนี้ยาวอะไรวะ4 วา 2มั้ง
4 วา 2อันนี้คือถ้า
ก็ประมาณ9 เมตร
เปรียบเสมือนเฟรมก็คือต้อง make to order
ใช่
แพงไหม
อะไรครับ
เรือ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ขึ้นอยู่กับว่า หนาบางเล็กใหญ่สั้นยาวอะไรพวกนี้ด้วยเพราะเรือมันไม่เหมือนรถไงเรือมันเหมือนกับ made to order อย่างที่บอกอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
เราต้องกำหนดสเปคการต่อเรือไหมว่าพี่ผมจะเอาเครื่องขนาดเท่านี้อะไรเท่านี้
ใช่ร้านที่อู่ต่อเรือร้านทำเรือเนี่ยเขาก็จะ ประเมินว่าเครื่องเท่านี้เรือต้องใช้เรือใหญ่เท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่เอาไปใช้งานอะไรใหญ่ก็ความเร็วก็จะลดลงไปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย
ถ้าเรือกระบะพวกนี้คือส่วนมากเขาจะมาวางเครื่องในเป็นรูปแบบของดีเซล เครื่องบล็อกใหญ่ๆ
ถ้าลำใหญ่ๆขนาดนี้นะก็จะเป็นดีเซลหมด
อันนี้ที่เรากำลังจะพาไปลง ก็จะเป็นในเครื่องของ
1.9พี่
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ 2ที่เราก็จะนั่งก็คือเป็นตัวนี้
ใช่
ตัวนี้เป็นสเปค 1.9 โบคู่พี่เบิร์ต
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยสเปคเดียวกันสเปคเครื่องยนต์เป็นไงพี่เบิร์ต
เหมือนกัน ก็ภายในเครื่องเดิมพี่ทำแต่รอบนอกก็เหมือนรถอะถ้ารถก็คือยังไล่ข้างอยู่อะข้างในเครื่องยังไม่แกะเลยเครื่อง standard เลย
พวกนี้แรงม้ามันเยอะไหม
ก็คร่าวๆนะประมาณ400อะพี่ ประมาณเนี้ยถ้าสเปคบนรถนะใกล้เคียงประมาณ 400
400 Okay. เปรียบเทียบวิ หรือความเร็ว top speed ของหน้าไมล์มันจะอยู่ความเร็วเท่าไหร่สำหรับรถ
โอ้ถ้ารถก็จมมันมี220วิ่งสบายอะ
220 แต่ถ้ามันอยู่บนเรือ
เรืออันนี้มันเป็น weight มันเป็นกึ่งเรือที่วิ่งใช้งานได้ speed มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ140กว่า
บนน้ำกับบนบกความเร็วจะต่างกันหรือว่า
ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะหน่วยเดียวกันแต่ว่าอัตราเร่งอ่ะในเรือมันขึ้นเร็วกว่าเยอะเรือจะมองเนี้ยวิ่ง140แต่แบบ400เมตรถึงแล้วนะ
สเปคที่ทำไปก็คือจะเป็นรูปแบบของเทอร์โบคู่
ใช่
การ modify มันจะเหมือนรถไหม
เหมือนนี่ก็ทำปั๊มทำหัวฉีดมีแคมเหมือนกันเงี้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยคือ
เหมือนกันเลย
concept อันเนี้ยคือสามารถใช้งานจริงได้
boost เยอะไหมพี่เบิร์ต
ตัวนี้อยู่ประมาณ40 ถึง 50 ปอนด์
ใช้เทอร์โบอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็น F5 ลูกหนึ่ง
F5 ลูกหนึ่งแล้วข้างล่าง
อีกลูกเป็นเทอร์โบ46
ก็คือ boost ก็ไม่หนักหน่วงมาก
ใช่เพราะว่านี้คือสเปคก็คือให้ยังใช้งานได้ชีวิตประจำวันไง
นี่มีอินเตอร์ก็คือใช้เป็นแบบน้ำเลยน้ำคลองรอเย็น
มีแต่น้ำ ถูกเอาน้ำเย็นน้ำในคลองขึ้นมาระบายเลย เย็นกว่า
แจ๋วนะ เอาว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ลงเรืออย่างนี้ <laughs> พี่เบิร์ตผมพูดจริงๆผมไม่เคยนั่งพี่แล้วผมอะถามว่ากลัวไหมส่วนหนึ่งก็กลัวแต่ถ้าพี่เบิร์ตขับผมไม่กลัวหรอก
น้ำตื้นพี่รับรองจมไงไม่มีถั่ว
จริง ใบพัดเขาว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูง แพง
ก็มีถูกๆก็มีพี่แต่พวกนั้นมันก็จะเหมือนกับ ความแข็งแรงคุณภาพมันสู้ไม่ได้พวกที่แพงๆก็จะ เหมือนกับคุณภาพสูงกว่าความทนทานเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับ
เอานะที่คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาคือผมไม่อยากจะมาลงลึกสเปคเกี่ยวกับทางด้านเรือสักเท่าไหร่ผมอยากจะมาเยี่ยมเยียนหาพี่เบิร์ตว่าตอนนี้พี่เบิร์ตทำอะไรอยู่หนีบกมาลงน้ำ ให้พี่เบิร์ตพาชม
มันก็ไม่ดีหรอกพี่งานบกก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะเป็นรถถนนเยอะ รถลูกค้าเพราะว่าโควิดนี้
อาจจะห่างหายจาก
สนาม
สนามไป
เพราะว่าโควิดอะพี่มันก็เป็นรถถนน
แต่เรือค่อนข้างที่เยอะกว่ารถ
ก็เท่าๆกันมากกว่าพี่
พอๆกันนะอ่ะ
อืม
ใครเป็นคนขับพี่
ชัดชัย
เนาะ เมื่อกี้นะผมเริ่มมองหน้าเขาแล้วผมกลัวแล้วพี่ <laughs> ผมมาถึงปุ๊บเขาขับเรือมาผมบอกว่าอะไรวะมีแรงๆให้นั่งไหมผมกลัวเขาจะกำแม่งหมดเลยพี่ ผมถามว่าอารมณ์เป็นไงอารมณ์บอกว่ามันก็จะเหมือนว่าเรานั่งท้ายกระบะ ใช่ป่ะ
นะอารมณ์เดียวกันเลยพี่
ไปกับผมด้วยนะ
ได้พี่สบายมาก
เดี๋ยวก่อน ผมจะเอาโน้ตไปด้วยผู้ใหญ่โน้ตอย่างน้อยมันก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์ไปกับผมหลายๆคน
สบายนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู feel กันที่ว่าเครื่อง 1.9 โบคู่อยู่บนที่เรือกระบะ feel มันจะเป็นยังไงกับครั้งแรกในที่ผมลงเรือไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
วันนี้ผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเอง ไปกับผมได้ เมื่อไหร่แม่งจะถึงวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ แม่งเริ่มกลัวแล้วถ้าเป็นเครื่องยนต์เริ่มกลัวแล้วขอเป็นไม้พายแทนได้ไหม ใบพัดเท่าไหร่นะพี่เขาว่าตีกัน 30,000นะ30,000ไม่ใช่ว่าม้วนเดียวจะจบนะ
30,000 ใช่
มีสเปคเขาอยู่
ใช่ใส่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างใบเนี้ยมันเป็นของเครื่อง3,000เนี่ยแต่ผมเอามา
มาเทสก่อนดู
ใส่พันใส่ 1,900
ผู้ใหญ่โน้ตพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อ่ะลูกพี่พร้อมยัง
พร้อมพร้อมครับ
ช่างเบิร์ดพร้อมไหม ลูกพี่พร้อมเปล่าโอเค ผมขับเอง นี่คืออะไร GPS เหรอ
GPS ครับ
เดี๋ยวกูว่ามันขยี้ตายแน่เลยเนี่ย <laughs> ขยี้แน่นอนเลย ผู้ใหญ่โน้ตตั้งหน้า อ้าว ยังเป็นชุมชนอยู่นะพี่เบิร์ดนะ
ใช่
เป็นชุมชนอยู่ อันนี้เขาเรียกชุมชนอะไรพี่เบิร์ด
เนี่ยใกล้ๆบ้านผมอะพี่
2 วันที่แล้วอ่ะ มันจะมี Facebook อ่ะมันจะแจ้งเตือนอยู่คราวที่แล้วผมมาหาพี่เบิร์ด
อ่า
ที่ช่อง7แม่งมาหาพี่อ่ะ พี่จำได้ป่ะที่ช่อง7เขาร้องเรียนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดู feel ต้องจำไหม
ไอ้ดาบพี่โหเรือลำใหญ่
อันนี้คือคลองเขาเรียกคลองอะไรครับ
เนี่ยคลองดำเนินสะดวก
อันนี้คือคลองดำเนินสะดวกใช่ปะอันนี้คือไปตลาดน้ำดำเนิน
ใช่
อันนี้ก็คือไปเส้นบ้านแพ้ว
ใช่
อ่ะ
บ้านแพ้วประตูน้ำบางยางอะไรนะวัดสวนส้ม เฮ้ยพี่นั่งตรงนี้
โอ้ สุดยอด สุดยอดสุดยอด GPS เท่าไหร่เนี่ย
เพิ่งจะ111เอง
โอ้โห เฮ้ยมันนะมันเรารู้สึกว่า มันจะน่ากลัวตรงที่ว่าเราต้อง control เรือให้มันอยู่ในลายของมันแค่นั้นใช่ป่ะแต่ถามว่าความเร็วมันน่ากลัวอะไรไหมมันก็ไม่ได้น่ากลัวมาก
มันคนละ feel กับรถไงพี่
ใช่
มันได้ความมันคนละแบบ
เนี่ยตลาดบวกไปแล้วหนึ่งใบ มาข้างล่างเนี่ยไปแล้ว นั่งแบบเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ชินแล้วพี่
มันชินนะ <laughs> เป็นไงครับผู้ใหญ่ ไม่พูดไม่จาใครเลย หมวกผมปลิวไปหนึ่งใบแล้วผมไม่ได้ใส่ด้วยแม่งหมวกอยู่กับพื้นอะปลิวไปแล้วอ่ะ <laughs> เอา อันนี้คือปั๊มออก อุ้ย
ไงวะ
ลงจริงแบบแรง
อ่า
แรงมาก พี่เขาหวังดีนะครับหาหมวกให้เรา ถ้าลอยก็เจอไม่ลอยก็ไม่เจอ มันจะน่ากลัวตรงที่ว่าเรือมันจะกระพือใช่ไหมพี่เบิร์ต
นิดนึงครับ
มันจะกระพือคือกระพืออะไรกระพือขึ้น ถ้ามันเจอคลื่นแรงกว่านี้มันอาจจะกระพือมากกว่านี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ เอ้ยเจอหมวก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  อย่าบอกว่าให้ผมว่ายน้ำไปเอานะ
เนี่ยนี่นะเนี่ยมีเกียร์ดีไง
อ๋อมีแกคือถอยได้
<laughs> โจก
เข้าเลยทีนี้
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดี
ชิบหายแล้วนึกว่าจะให้ผมลงไปเกี่ยวสวะ โอ้ BRC ต้องเข้าแล้วชั่วโมงนี้พี่เบิร์ดนะ <laughs> มาลูกพี่ขอบคุณมากครับโอ้โห ขับเรือพาดูความเร็วของมันแล้วยังจะมาหามัวให้ผมอีกโอ้โห BRC ต้องเข้าแล้วนี่ โอเคไปต่อไม่ปิวแล้วเปียกน้ำ ขอดูความเร็วหน่อยขอดูความเร็วหน่อยลูกพี่เท่าไหร่ผมว่าน่าจะประมาณ100 แค่120ดูตรงไหนอะ
นี่ครับนี่ 133ครับ
133
ขอแค่110แถมมา20
ขึ้นรีวิวถ้าไม่มีขึ้นไม่ได้140 ฝ่ายแล้ว
Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine. And go out and play.
แบบนี้มีเล่นกันทุกวันไหมพี่เบิร์ดถ้าคนส่วนมากที่จะมาเล่นในคลองดอนเหลาไม่ทุกวัน
ไม่ ก็วันว่างวันอาทิตย์ถึงจะมาเล่น
เป็นกิจกรรมรีแลกซ์ไป
ถูก
นะ
แต่เราก็ไม่ได้ว่า มาเหมือนกับก่อกวนชาวบ้านไงพวกที่เรามาวิ่งก็เหมือนกับใช้เรือที่เสียงมันไม่ดังอะไรเงี้ย
ส่วนตัวพี่เบิร์ดมีกี่ลำ
ถ้าผมมีสองลำ
มีสองลำเป็นเรือกระบะเหมือนกัน
ไม่ใช่ผมเป็นเรืออีแตะ
เรืออีแปะเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้
เหรอ
ผมใช้เครื่อง660เองวิ่งอยู่ประมาณ140
อ๋อ
150เหมือนกัน แล้วก็มี L15 เทอร์โบมันเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เป็นเท่าเลย
ไปเดินทางกลับอู่กัน
Well, I'm gonna spread my
ยอด สุดยอด สุดยอดเลย ไปไหนเนี่ย
วัดหลักสี่
ไปวัดหลักสี่ ไปไหว้พระหลักสี่กัน อันนี้คือเรือบรรทุก
ประมาณนั้นเรือทัวริง
เรือทัวริง อย่าบอกว่ากำอีกแล้วนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่าลักซี่
Free as a bird in the sky, that is what you are. Breathe and you know you're alive. Feel the beat of your heart.
กราบนมัสการหลวงพ่อวัดหลักสี่นะครับ มันกระแทกปั๊บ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 แบบมันน่ากลัวใช่
อ่ะนิดนึง
หอยเหรอ สวัสดติด
รับ
และแบบนี้เราอยู่กันที่หน้าวัดหลักสี่ เขาจะไม่ด่าเราเหรอ
เสียงเราไม่ดังอ่ะพี่
อ๋อเสียงเราไม่ดังแต่เรามีความเร็วไง
อ่า ไม่เกี่ยวพี่ไม่เป็นไรอ่าเรื่องเรือเนี่ยเขากลัวเรื่องเสียงถ้าเสียงดังอะไรเงี้ยชาวบ้านโวยวายแต่อย่างเงี้ยเราเสียงมันเงียบไงพี่ไม่มีปัญหา
ไม่เกี่ยว ผมอยากพี่เบิร์ดขับอ่ะ
นี่เอา
อ้าวห้าวว่ะ เลยเป็นเปล่า
โอ้หมู
เอ้ย ลูกพี่เอา ไม้พายให้พี่เบิร์ด
ไอ้เบนซ์มาเตรียมยก
เตรียมแล้วนะ
เตรียมยก
ไอ้เบนมาเตรียมอยู่
เอาถ่ายกันไว้ดิ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ถ่ายกันไว้เนี่ยเวลาเรือออกได้ไม่ถ่าย
เอ็งดูหัวเรือด้วยเอียงเยอะเอียงหน่อย
BRC Go Further Go Faster.
Life is a crazy way of turning everything upside down. So move with the time that you have, the world will keep spinning round. Don't wait for tomorrow.
เขาขับอ่ะเขาขับเรือเขากำยกกำยกกำยกอารมณ์เรือมันก็ไปปึ๊บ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 อ่ะว่าอมอ่ะมันเหมือนกับว่า
มันไม่เหมือนนั่งรถแบบว่า
อาหารเช้าอาหารกลางวันแม่งเขย่ารวมกันนะแล้วพร้อมที่จะคายเป็นอาหารเย็นนะ
บางที มันเหมือนง่อยเลยอะกินมา
มันขย้อนออกมาแล้ว
อาการเหมือนคนขับรถแล้วแบบว่าเพิ่งหัดขับอะ
ไม่ใช่หรอก
ใช่ใช่
มันนั่งหันนี้ด้วยแหละมันต้องนั่งหันหน้า
ใช่ สรุปแล้วคือผมโดนหลอก
ใช่
โอ้โห ทบหน้าให้ว่ามันความรู้สึกมันเปลี่ยนนะมันรู้สึกว่า
มันต้องนั่งนะปะทะ
มันเมามันรู้สึกมันเมา ขอบคุณมากที่นั่งหลังว่าแล้ว โอเคโหคลิปนี้สนุกมากเลย กลับมาถิ่นฐานเดิมกันที่เบิร์ดหลัก5ถามว่าที่นี่มีรถแรงๆไหมที่นี่ไม่มีรถแรงๆแล้วมีแต่เรือแรงๆความเร็ววันนี้เท่าไหร่นะลูกพี่
133
133เอาเรียกว่า
ปกติมันวิ่งอยู่42
แรง
43อยู่
แรงนะแล้วที่สำคัญคือผมโดนหลอกให้นั่งกำลังโคตรเมาเลยโอเคคลิปนี้แม่งสนุกมาก โอเค ถ้าใครสนใจเรือ ใครสนใจการทำ modify อย่างนี้ พี่เบิร์ดไปแล้ว เอาติดต่อได้ที่ไหน
ครับผม
เบิร์ดหลัก
ใช่ครับ
5เบอร์โทรศัพท์
086 ครับ 559 1959 ครับ
โอเค ขอบคุณทีมงานของทางเบิร์ดหลัก5มาที่พาเรามานั่งเรือ 1.9 เทอร์โบคู่
ครับผม
ผมขออนุญาตไปอ้วกก่อน โอเค ขอบคุณมากพี่
Don't wait for tomorrow. Keep chasing the sunshine. Go out and play.